เปิดตัวเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ในงาน อี ซี เอ็ม เอ Show สองพันยี่สิบสี่ และตอนนี้มันก็ได้เข้าไทยไปเรียบร้อยครับ กับ New Honda x-adv 750 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะครับ อยู่กับผม จอห์น Ridebuster วันนี้เราอยู่กันที่งานเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ scooter รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Honda นะครับ นั่นก็คือ New Honda x-adv 750 แต่แน่นอนครับว่าผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินผมพูดอยู่หลายครั้งนะครับว่าจริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ยมันเหมาะกับพี่คนหนึ่งครับ นั่นก็คือบอสของเราเองครับ เพราะฉะนั้นเชิญคุณบอล Ridebuster มาเข้าร่วมเฟรมด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมครับบอลครับผม วันนี้ก็มาป่วนเจ้าจอนครับ
ครับ คือจริงๆ ตอนแรกผมกะว่าผมจะถ่ายคนเดียวนะ แต่ว่าก็นะครับ รถคันนี้เนี่ยมันเหมาะกับบอสมากกว่านะครับ ก็เลยให้แกมาด้วยซึ่งที่ผมจะบอกคือไม่ใช่รถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่ปรับใหม่
อืม อืม อะไร
ตอนแรกเนี่ยเราจะใช้คำว่า
ใช่ใช่
all new แต่จริงๆแล้วว่าพื้นฐานหลายๆอย่างมันยังใช้กับตัวเก่าอยู่ แต่ตัวนี้เนี่ยถ้าดูเนี่ยหน้าตาของมันเนี่ยเปลี่ยนใหม่
ใช่ เพราะว่าเมื่อปลายปีที่แล้วนะที่เราเอาเอ่อ
อืม
x-adv มาทำคลิป
ใช่
e-cut นะครับ ถ้าใครยังจำได้เนี่ย หน้าตามันไม่ใช่แบบนี้
ใช่
หน้าตาตัวนี้มันเหมือนฉลามยิ้มมากขึ้น
ฉลามยิ้ม มันมีอยู่อันนึง มันมีอยู่อันนึง คุณผู้ชม
อะไร
คือไอ้รถคันนี้ผมบอกก่อนนะ ที่เป็นสีเหลืองเนี่ย มันคือสีพิเศษ เขาเรียกว่า เอส พี Edition หรือว่า Special Edition
อ่า
ซึ่งพี่บอลบอกว่าถ้ารถมันสีเหลืองใช่ไหม
อืม
เรียกมันว่าโจโคโบ โจโคโบคืออะไร
ครับ อ้าวไม่รู้จักโจโกโบะเหรอ
ผมไม่รู้จัก
นายไม่รู้จักจริงๆเหรอโจโกโบโจโกโบะมันเป็นนกในเกม
ไม่รู้จัก
Final Fantasy ซึ่งพระเอกจะใช้ขี่ไปผจญภัยนกโจโกโบะ
ไม่รู้จัก
นกโจโกโบะ
ไม่รู้จัก
ครับ นั่นแหละครับ
อ่ะ
ปล่อยมันครับผม
นั่นแหละ แต่คือเอาเป็นว่า เอาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมลองเปิดรูปดูแล้ว ซึ่งก็โอเค มันก็ดูคล้ายจริงๆนะ เพราะว่าสำหรับหน้าตาของเจ้า x-adv 750 คันใหม่นะตอนนี้เนี่ย มันมีความปราดเปรียวแล้วก็ดูแหลมเพรียวมากขึ้น
ใช่
แต่เดิมเนี่ยไอตัวชิ้น
ใช่
fairing ข้างๆตรงเนี้ยมันจะดูบึกบึนใหญ่ๆหน่อย
อืม ใช่ใช่ใช่มันจะดูบึกหน่อยไม่เปรียว
อ่ะ แต่ตอนเนี้ยเขาทำชิ้นเนี้ยให้มันดูเรียบขึ้น
คือจุดเด่นของ x-adv อ่ะ ก็คือมันจะมีความเป็นสัน
อืม
เยอะหน่อย ตอนที่ x-adv เกิดอ่ะมันก็ยังมี
อ่า อ่า
ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ มี African Twin อันนั้นมันจะแบบเป็นดูลุยๆหน่อย
อ่า ใช่
อันนี้มันจะดูแบบดูถึกๆ
ใช่
ดูบึกบึนดูปราดเปรียว
อืม
แล้วก็นิวัฒมาเรื่อยๆ
อืม
ใช่ไหมอ่า
ใช่พอเป็นตัวสองมันก็จะแหลมขึ้นอีก แล้วตัวนี้ก็จะยิ่งแหลมขึ้นอีกแล้วเนี่ยชิ้นดักลมตรงเนี้ย
ใช่ ใช่
แต่เดิมเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเล็กๆนิดเดียว ตอนนี้เนี่ยชิ้นใหญ่ขึ้น
อ่า
เพื่อที่ว่ามันจะได้ดักลมแล้วเอามาสร้างเป็นเหมือน
อ่า
อ่ะ พี่บอลพูดบ่อยๆว่า Air Curtain
ใช่แล้ว
นี่มันจะมีคีบดักลมตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำแพงลม
อ่า
ป้องกันไม่ให้ลมเนี่ยมันช้อนเข้ามาชนกับหัวเข่าเรา
เฮ้ย แต่จริงๆ พี่กลับรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสำหรับเป่าคนด้วยนะ เพราะว่าเวลาเรานั่งสมมุติเรานั่งเนี่ย
ก็
เราจะอยู่ประมาณแฮนด์
อืม
แล้วจุดที่เราวางขาก็คือตรงนี้
อืม
ใช่ไหม ลมมันก็จะต้องปะทะเข่าเราซึ่งจริงๆ
อืม
มันก็สองอย่างหนึ่งคือ ออกด้านข้างตัว
อืม
ด้านนอกเข้าด้านในก็เป่าช่วงตัวได้นะ
อืม อืมก็ก็ได้จะมองอย่างนั้นก็ได้แต่อย่างน้อยที่สุดคือลมมันจะได้ไม่ต้องหวนเข้ามาในนี้
อืม อ่า
นั่นเอง
อ่า
แล้วอันเนี้ยเป็นอีกไฮไลท์สำคัญหนึ่งของตัว
ครับ
x-adv ตัวใหม่ก็คือไฟหน้าตรงนี้
อ่าใช่
ซึ่งส่วนตัวผมนะ ถ้าดูจากหน้าตาเฉยเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบ เพราะไฟหน้าตัวเดิมมันจะใหญ่กว่านี้ แล้วมันจะมีการคาดดีตัวไฟ ดี อาร์ แอล เนี่ยอยู่ตรงกลาง แล้วผมว่ามันสวยกว่า
อ่า
ดี อาร์ แอล ตรงนี้เนี่ยเป็นของเล่นใหม่ จริง ๆ แล้วอ่ะ เอ็กซ์ เอ อะครับมันจะมีปัญหาหนึ่งในรุ่นหนึ่งและรุ่น
อ่า
สอง ก็คือตัวไฟเลี้ยวมันอยู่ด้านข้าง
อ่า อ่าถูกต้อง
เวลาล้มเนี่ยมันหักง่าย
อ่าใช่ชัวร์
คราวนี้เขาก็เลยเอาไฟเลี้ยวเนี่ยมาอยู่กับ ดี อาร์ แอล เลย
อ๋อ
ซึ่งนี่ถือว่าเป็น world first
World First อ่า
ใช่เขาใช้คำว่า world first ก็คือเอาง่ายเป็นครั้งแรกในรถมอเตอร์ไซค์ที่ตัวไฟ ดี อาร์ แอล เนี่ยมัน integrate กับไฟเลี้ยวได้เลย
ก็เหมือนรถยนต์
ใช่เหมือนรถยนต์แต่เพิ่งมามีในตัวนี้คันแรก
เออ
นอกนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าในเรื่องของหน้าตาโดยรวมเนี่ยแล้วแต่คนชอบแล้วกัน แต่ถ้าให้พูดในภาพรวมเนี่ยมันคือมันเป็นรถที่ถูกปรับใหม่ให้มันดูแหลม ดูเรียว ดูดูเพรียวบางมากขึ้น
อ่าแต่นายลืมอะไรไปข้อหนึ่งหรือว่า
อืม เรื่องอะไร
ชุด fairing เนี่ยของเจ้า x-adv เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย
อืม
เขามีการพัฒนาใหม่ ในส่วนหนึ่งคือใช้
คือ
พลาสติกรีไซเคิล
ที่จะบอกอ่ะมันไม่ใช่ตรงนี้ พลาสติกรีไซเคิลของมันจะเป็นเขาใช้คำว่าพลาสติก biomass ซึ่งก็จะเป็นของดูลาไบโอ
ใช่
อ่ะซึ่งไอ้พลาสติกดูลาไบโอเนี่ยมันจะอยู่ตามชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนพลาสติกดำด้าน
อยู่นะ อืม
ซะส่วนใหญ่นะครับก็จะมีอยู่ใต้เบาะตรงนี้เนี่ยชิ้นใต้เบาะตรงนี้นะครับชิ้นฐานเบาะตรงนี้แล้วก็จะมีชิ้นเนี่ยด้านข้างตรงนี้
อ่าชิ้นนี้ อ่ะ อืม
ทั้งหมดนะครับโดยที่มีพลาสติกอีกส่วนหนึ่ง
อืม
ที่เป็นพลาสติกรีไซเคิลจากในส่วนของพวก bumper ของรถยนต์
กันชนหน้ากันชนหลังรถยนต์
ใช่ ใช่ก็จะใช้ในส่วนของตัวชิ้นเนี่ยชั้นล่างตรงนี้นะครับก็คือเอาง่ายๆคือรถคันนี้มันมีการใช้วัสดุที่เป็นพลาสติกอินทรีย์ย่อยสลายได้ก็คือแล้วก็พลาสติกรีไซเคิล
อ่า อ่า ใช่ เคิลซึ่งเชื่อว่าหลายคนอ่ะก็น่าจะมีความคิดบางอย่างเกี่ยวกับพลาสติกรีไซเคิลคุณภาพวัสดุเป็นไง
เท่าที่ดูมันคือนึกออกไหมมันผ่านการทำสีมาแล้วอ่ะมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่นะเออแล้วถ้าเคาะดูเนี่ยมันก็คือพลาสติกอย่างนึงอ่ะนึกออกไหมเขาก็คงเอาไปหลอมใหม่แหละคือเอาง่ายๆคือไม่ได้สร้างพลาสติกใหม่ขึ้นมาแต่ใช้พลาสติกเดิมเอามาหลอมแล้วก็ขึ้นรูปใหม่
อืม อืม อ่า
นั่นเองส่วน biomass เนี่ยหรือว่าไอตัวดูลาไบโอเนี่ยอันเนี้ยอาจจะต้องดูต่อไปว่ามันย่อยสลายเร็วแค่ไหนเพราะว่าหลายคนที่ใช้รถยนต์เนี่ยเวลาเจอพวกพลาสติกหรือว่างานที่มันเป็นงานอินทรีย์แบบเนี้ย
อืม อืม
มันจะย่อยสลายเร็ว
อ่า
เอออันนี้อาจจะต้องรอดูกันต่อไป
ใช่ อ่าแต่เอาเป็นว่านะวันนี้ที่เราเห็นรถคุณภาพพลาสติกในส่วนที่เราพูดไม่ได้แย่
เออ อืม ใช่
เออไม่ได้แย่นะครับ
ใช่ แล้วก็ในส่วนของความเปลี่ยนแปลงถัดไปก็คือชิวหน้าตรงนี้จริงๆชิวหน้าตรงนี้เนี่ยชิวเนี่ยเหมือนเดิม
อ่า อ่าใช่ อ่า
อ่าชิวเหมือนเดิมปรับสูงต่ำได้เอ่อประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรเหมือนเดิม
อืม อืม
แต่จากเดิมเนี่ยมันจะปรับได้ห้าระดับตอนนี้ปรับได้สามระดับแต่ที่เป็นไฮไลท์สำคัญจริงๆก็คือ
อืม
ถ้าคุณเป็นคนที่เคยใช้ เอ็ก เอ มาก่อน คุณจะรำคาญ
อืม
เพราะว่าเวลาคุณจะปรับชิลเนี่ย คุณจะต้องจอด แล้วก็เอามือมาเอื้อม
ต้องทำสองมือ
สองมือแต่ตอนนี้เนี่ยใช้มือเดียวได้
อืม อืม
เห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
ขี่ไปปรับไปได้
ขี่ไปปรับไปได้ อันนี้คือง่ายสบายนะครับ
เออ
แล้วก็ล็อกง่ายด้วย นี่แค่นี้เอง
อืม แต่บางคนน่าจะถามทำไมไม่เป็นไฟฟ้าเลยฟ้า
เออ รถลุย เอาไฟฟ้ามาทำไม รถลุยถ้าเกิดคุณไปบึ้มบั้มล้มขึ้นมา เออ นึกออกไหมเดี๋ยวมันเสียหาย
อืมอืม
เดี๋ยวมันพัง ซึ่ง
อ่า
ถ้าอยากได้ไฟฟ้า รออีกตัวหนึ่งที่เป็นฝาแฝด เจ็ดห้าศูนย์ เขา ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเข้าไหม แต่มีแว่วๆว่าจะเข้ามาอยู่ แต่ณตอนนี้รอไปก่อน ถ้าใครอยากได้
ว่าง่ายในส่วนของ windshield ปรับได้
ใช่
แล้วก็ใช้มือเดียว มันก็ได้นะ
ตอนนี้อาจจะยังไม่ชิน ยังไม่รู้เหลี่ยม แต่จริงๆอะ ถ้าถ้ารู้เหลี่ยมจริงๆอะ
ใช่
ผมจะใช้วิธีนี้ก็คือ เนี่ย เอานิ้วทั้งอันเลยช้อนเข้าไป
อือฮึอ๋อ อ่าฮะ
อ่า
อ่ะ นี่
ปึ๊บ อ่า ใช่เออ
แต่แน่นอนครับ ตอนเนี้ยที่เราทำให้ดูเนี่ย คือเราอยู่บนเวทีเนาะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยดูแบบ
อืม
เออ มันก็ดูง่ายดี แต่ในความเป็นจริงเวลาคุณขี่มอเตอร์ไซค์สมมติเอาแค่ขี่ความเร็ว
อืม
แปดสิบ อะ
อืม
ปึ๊บ เนี่ย มัน มันสมมติมันไม่ลงล็อกปุ๊บ มันก็
อืม
ละ เกิดปัญหาละเห็นไหม
คืองี้ ถ้าคุณข้อแรกนะ เวลาคุณอยู่ในเมืองอะคุณคงไม่ค่อยปรับบ่อยหรอกจริงไหมอ่าคือยังไงก็ตามเวลาขี่ในเมืองคุณก็ต้องลงต่ำสุดอยู่แล้ว
อ่ะแน่นอน ชัวร์ชัวร์ อ่ะ
คุณคงจะไม่เอามาขึ้นสุด ทีเนี้ยจังหวะที่คุณจะต้องปรับชิลเนี่ย
อ่ะ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นจังหวะที่คุณต้อง
อืม
cruise หรือจังหวะที่ต้องขี่แบบยาวๆ
อ่า
นู่นนี่นั่น
ใช่ใช่ใช่ออกทริป
ซึ่ง คันนี้มี cruise control แล้วเป็นที่เรียบร้อย เอ๊ะมันจะมีปุ่ม cruise control ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านข้างตรงนี้
อ่า
ซึ่งอันนี้จะเป็นปุ่มเปิดระบบ ส่วนตัวปุ่มในส่วนของการเพิ่ม speed ลด speed จะอยู่ตรงนี้ ก็คือที่จะบอกคือถ้าคุณจะปรับอ่ะคุณก็ไปปรับตอนคุณเปิด cruise control ไง คุณจะมาขี่ปิดตึกตักตึกตักทำไมอันตราย
อ้าว
เพราะทีนี้เพราะฉะนั้นคันนี้มี cruise control ให้แล้ว คุณก็เปิดแล้วคุณก็ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กได้ กลับมาที่ประกับด้านซ้ายอีกรอบหนึ่ง
อืม
มันจะมีปุ่มหนึ่งที่ที่เปลี่ยนไป
เออ
แต่เดิมเนี่ยมันจะเป็นปุ่มที่เป็นแป้นๆแบนๆยาวๆหน่อย ตอนนี้เนี่ยจะเล็กลง แต่มันสามารถปรับอ่าแต่ทีเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยจะมีเหมือนน่าจะมีไฟ
อ่ะเป็นจอยสติ๊ก
glow ด้วย แต่ที่เนี่ยคือการที่มันใช้ตัวปุ่มแบบนี้เป็นเพราะว่าหน้าจอเปลี่ยนใหม่
อืม อ่า ใช่
หน้าจอเนี่ยจริงๆแล้วมันยังเป็นหน้าจอ ห้า นิ้วเหมือนเดิม ที เอฟ ที เหมือนเดิม แต่ในส่วนของ
อ่า
interface เนี่ยเปลี่ยนใหม่ แล้วก็มีการเอ่อจริงๆ
อ่า
ฟังก์ชัน Road Sync เนี่ยมีมาให้แต่ตัวที่แล้วแล้ว แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็น
อ่า
Road Sync ที่เป็นเหมือน gen ใหม่มากขึ้น
อ่าใช้งานง่ายขึ้น
เออซึ่ง ใช้งานง่ายขึ้น แต่ว่าก็เอ่อเอาง่ายๆคือไอ้หน้าจอตรงนี้
อืม
interface เนี่ยเหมือนกับ ห้าร้อย ซีรีส์ที่เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วเหมือน Forza สามห้าศูนย์ ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดไป แล้วก็ยังมีน้องของเขาก็คือ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุดที่น่าจะรอเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้
อืม
ก็ใส่อยู่ ดังนั้นเนี่ยเอาง่ายๆคือหน้าจอตรงเนี้ยคือเหมือนกับยกเบ้าของตรงนู้นเข้ามาเลย
อืม
แต่ฟังก์ชันในโดยรวมเนี่ยยังใช้งานได้เหมือนเดิม
อืม อืม
นั่นเองนะครับ
อืม อืม
ทีนี้ถัดจากหน้าจอตรงนี้แล้วเนี่ยจริงๆอ่ะมันยังมีความเปลี่ยนแปลงในส่วนหนึ่งด้วยก็คือในเรื่องของความสะดวกสบาย เมื่อกี้มี cruise control แล้วใช่ไหม
อ่ะยังไง ใช่
อ่ะคราวนี้เบาะเปลี่ยนใหม่ด้วยเบาะเนี่ยจริงๆอ่ะทรงอ่ะเหมือนเดิม
ใช่
ทรงอ่ะเกือบจะคล้ายเดิมเลย แต่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งก็คือถ้าคุณดูสันตรงนี้ปั๊บเนี่ยคุณจะเห็นว่าสันตรงนี้มันแคบลง
อ่า ใช่ ช่วงนี้มัน
เออ
มัน มันแคบลง
ใช่คือเบาะเนี่ยความสูงของเบาะถึงพื้นเนี่ยแปดร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเหมือนเดิมแต่ช่วงตรงนี้แคบลงเพื่อที่ว่าสมมุติ
ใช่ อืม
อืมมนุษย์ไซส์สเมิร์ฟอย่างผมขึ้นนั่ง
อ่ะไหนลองขึ้นเลย
ตอนนี้มันขึ้นขาตั้งคู่อยู่ อ่ะเดี๋ยวนะ ชึบอ่าโอเค ปึ๊บ
ต้องช่วยมันนะครับเพราะมันเป็นมนุษย์สเมิร์ฟนะครับ
ไม่ต้องอ่ะนี่ปึ๊บ ปกติขึ้น scooter นะบางคนจะขึ้นแบบนี้ แต่ผมขึ้นแบบนี้
ก็นั่นไงก็เพราะว่าเองเป็นสเมิร์ฟไงสเมิร์ฟแมน
ไม่ใช่นี่ เฮ้ย
บัลเล่
เฮ้ย เฮ้ยมันถึงง่ายว่ะมันถึงง่ายขึ้นมันก็บัลเล่แหละแต่ว่ามันใช้อุ้งเท้าทั้งสองข้างลงได้แต่เดิมเนี่ยมันจะใช้ได้แค่ข้างเดียว
<laughs>
อุ้งเท้านะ
อ่า อ่า
อ่าข้างหนึ่งจะต้องแบบสูงๆหน่อยแต่เนี้ยอุ้งเท้าทั้งสองข้างลงได้ก็คือง่ายขึ้นแต่ทีเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเอาง่ายๆคือเบาะเนี่ยมีการปรับทรงใหม่ในช่วงของ
อ่า อ่า
ช่วงหว่างขาแต่ที่เปลี่ยนไปก็คือยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือไอตัว
อืม
นี่ครับ โฟมด้านใน
อืม
มีการเพิ่มเนื้อยูริเทนเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์
หนาขึ้นว่าง่ายเถอะ
เออใช้คำว่าแน่นขึ้นดีกว่าใช้คำว่าแน่นขึ้น
อืม
เออซึ่ง ถ้าพูดแบบนี้หลายคนจะบอกว่าอ้าวงี้นั่งไปนานๆมันก็เท่ากับว่ามันแข็งขึ้นสิแต่ มันใช้หลักการเดียวกับรถยนต์ถ้าเกิดเบาะมันนุ่มเกินไปเวลานั่งนานๆก้นจมเมื่อย
ใช่แข็งเกินมันก็เวลาผ่านอุปสรรคมันก็จะกระเทือน
อืม
แต่ว่าถ้าแน่นมันก็คือมีความ absorb หน่อยแต่นั่งนานๆได้สบายนะอ่ะไหนกูขึ้นดิ
อืม
อ่ะ
อ่ะยังไง
นี่ไง
ไม่ต้องเอาเรื่องขาเรื่องขาเขารู้แล้วแต่เอาเรื่องเบาะ
อ๋อเหรออ๋อ
เออเอาเรื่องเบาะ
ถ้าเรื่องเบาะเหรอ พี่ว่าเบาะมันดีขึ้นนะ
อืม
เออเบาะมันดีขึ้นคือตัวเดิมอ่ะเคยเคยขี่สองสามรอบแล้วตอนนั้นที่เองเอามาก็รู้สึกว่า
อืม
ตัวนั้นเบาะมันก็แน่นอยู่ประมาณนึงแต่ตัวเนี้ยเบาะมันดูมันดูแน่นขึ้นมันดูแล้วน่าจะ
อืม ใช่
touring แบบไปได้ไกลขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องพัก
ใช่มันดู มันดู firm กว่า
เออใช่มันดู
อืม
firm กว่า เออเฮ้ยไหนๆพูดถึงเบาะแล้ว มา
อะไร
ซ้อนครับซ้อน
จะซ้อนทำไมอีกคนซ้อนให้พี่เดือนซ้อนนู่นและอย่าลืมว่าตอนนี้เบาะมันเผยออยู่ไปซ้อนอะไรแล้ว
ซ้อนเลยครับ ซ้อนดิ
ซ้อนทำไม
เอา ซ้อนดิคนอื่นเขาไม่
บางทีนะบอสก็ชอบหางานแปลกๆมาให้เรานะครับคุณผู้ชม อ่ะปึ๊บ
เออหัดหัดเป็นคนซ้อนมั่ง
ฮึบ แต่เราก็ไม่ค่อยเป็นคนซ้อนหรอกปึ๊บเนี่ยอ่ะ
เออ
พื้นเขาว่ารับน้ำหนักเราได้ไหมพื้นเขาอะ
ไง ถ้าเขารับน้ำหนักรถได้มันก็ต้องรับได้ไหม
อ่ะนี่คนซ้อนก็
เออ เออว่าไงครับ
จริงๆอ่ะส่วนตัวผมรู้สึกว่าตัวตำแหน่งพักเท้าอะไรพวกนี้ไม่ได้เปลี่ยน
อ่า
เพราะอย่างที่บอกจริงๆถ้าคุณดูภายนอกเนี่ย
เออ
ครึ่งหลังของมันเนี่ยแทบไม่ได้เปลี่ยนดีไซน์เลย
อ่าฮะ
เออแต่ถามว่านั่งสบายไหมก็ใช่เพราะว่าไอ้ด้วยความที่เบาะมัน firm ขึ้นเวลานั่งปุ๊บมันจะรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบยวบลงไปเลยแต่มันจะนั่งแล้วแบบเออโอเคดูดตูดดี
อืม ดูดตูด
เออดูดตูดดีเออมันมันรับอ่ะมันรับมันรับกับช่วง
ดูดตูด ดูดตูด
เออมันรับกับช่วงต้นดี
เองใช้คำพูดให้มันดีๆนิดนึง
เอ้า ถ้าเราไม่คิดอ่ะถ้าคุณไม่คิดอ่ะมันก็ไม่เป็นไรเออนั่นเองแต่เอาเป็นว่าคือการนั่งเนี่ยนั่งสบายขึ้น
ติดเลทมาก เฮ้ยแต่จริงๆช่วงช่วง
เออ
fairing ช่วงนี้เขาเขาปรับนิดนึงไม่ใช่เหรอ
นิดเดียวมันมันแทบไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมเยอะ
แต่แต่นิด เฮ้ยแต่แต่ถามว่ามันมีผลไหมมันมีผลนะอย่างเวลาแบบเราขี่ในเมืองอ่ะ
อืม
พี่ยังจำได้เลยตอนเอา x-adv ตัวแรกมาโอ้โหขี่ในเมืองนี่แบบ
อืม
เออโอเคไอ้ช่วงนี้มันมันมันป่องใช่ไหม
อืมอืมอืม
เวลาผ่านมันก็ผ่านแล้วอ่ะแฮนด์เรามีการแฮนด์อีกยังไงเราก็คงไม่มุดสุ่มสี่สุ่มห้า
อืม อืม อืม
แต่บางทีผ่านไปปุ๊บรถมันเบียดอ่ะ
อืม
โอ้โหนี่แทบจะแบบ
อ๋อคือขาขามันจะถ่างๆนิดนึงแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าให้ผมพูดในมุมของคนที่กำลังซ้อนอยู่นะหัวเข่ายังไม่เลยระยะแฮนด์ตรงนี้ดังนั้นถ้าเกิดแฮนด์พ้นเข่ายังไงก็พ้น
พอดีเป๊ะ เออ เออ อ่า เอาเป็นว่าในเรื่องของเบาะนั่ง firm ขึ้น
ใช่
ตัวเบาะตรงนี้ก็นั่งสบายเนาะ
นอกนั้น นอกนั้นไม่มีอะไรใช่เบาะนั่งสบายเบาะเหมือนเดิมความจุยี่สิบสอง
อืม
ลิตรเหมือนเดิมใส่หมวกกันน็อกได้ใบเดียวเหมือนเดิมถือว่าเป็น pain point อยู่เครื่องตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วยังเป็นเครื่องยนต์เจ็ดร้อยสี่สิบห้าซีซีเหมือนเดิมนะครับกำลังสูงสุดเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมเลยอยู่ที่ประมาณห้าสิบแปดแรงม้าแรงบิดหกสิบเก้านิวตันเมตรเท่าเดิม
อืม อ่า เท่าเดิม อืม อ่า
เกียร์เป็น ดี ซี ที หก speed เหมือนเดิมแต่เขาบอกว่ามีการปรับจูนสมองกลเกียร์ใหม่วิธีการทำงานของเกียร์ใหม่โดยเฉพาะในช่วงที่มันเป็นช่วงความเร็วต่ำกว่าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
ให้มันมีความนุ่มนวลขึ้นทีเนี้ยบางคนจะถามว่าแล้วไอ้สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ต่ำลงไปอ่ะมันจะมีประโยชน์อะไรคุณนึกง่ายๆอย่างนี้
อืม
รถคันนี้หนักสองร้อยสามสิบเจ็ดกิโล
อืม
เวลาคุณจะยูเทิร์นอ่ะคุณกลัวขนาดไหน
ไม่กลัวกลัวเอาเท้าลง
พี่ตัวสูงคนตัวเล็กอ่ะคนตัวเล็กหลายคนพอมาขี่รถคันนี้มักจะบอกว่าเฮ้ยตอนยูเทิร์นอ่ะมันน่าหวาดเสียวอยู่นะเพราะว่ารถมันหนักแล้วเบาะแปดร้อยยี่สิบบางคนก็รู้สึกว่าสูง
<laughs> อ่า อ่าเข้าใจ
เออ ทีเนี้ยแล้วพอ ดี ซี ที เนี่ย ถ้าเป็นยุคแรกๆเนี่ยมันจะค่อนข้างกระตุกเวลาเติมคันเร่งทีด้วยความที่รถคันนี้ torque มันหนักเปิดคันเร่งปุ๊บมันจะกึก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 
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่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 
ซึ่งในตัวที่แล้วเนี่ยส่วนตัวผมว่ามันก็นุ่มขึ้นแหละแต่มันจะมีมันจะมีบางจังหวะที่เราเติมปุ๊บแล้วมันจะมันจะกึกนิดนึงอยู่ตัวนี้เขาบอกว่าปรับใหม่ให้มันนุ่มนวลขึ้น
ก็นุ่มแล้วนะ อ่า อืม อืม
ในช่วงของความเร็วต่ำกว่าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งอันนี้เรายังบอกไม่ได้ว่ามันนุ่มนวลขนาดไหนเพราะเรายังไม่ได้ลองขี่
เฮ้ยแต่จริงๆอันนี้มันน่าจะส่งผลถึงเวลาลุยด้วยไหมอย่างเวลาเราออฟโรดเช่น
ก็ด้วยก็ด้วยก็ด้วย
เพราะเวลาเราออฟโรดอ่ะมันคือต้องใช้ช่วงความเร็วต่ำใช้การ
ใช่ใช่ใช่
นั่น มันก็อาจจะมีผลอยู่แล้วนะ
ใช่เพราะว่าบางทีสมมุติเวลาคุณจะไหลด้วยความเร็วสักประมาณต่ำกว่าสิบกิโลเมตรชั่วโมงอะเวลาคุณเติมอะมันจะได้ไม่แบบ
ใช่ ใช่ใช่
อะไรแบบนี้นั่นนะครับในส่วนของรายละเอียดอื่นๆ
อืม
ช่วงล่างที่เป็นช่วงหน้าตะเกียบคู่หัวกลับขนาดแกนสิบเอ็ดมิลลิเมตร
เหมือนเดิม
ช่วงยุบเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนช่วงล่างหลังก็เหมือนเดิมเป็น
อืม
swing arm อลูมิเนียมทำงานกับโช้คเดี่ยวพร้อมกระเดื่อง
อืม
Pro-Link ปรับ preload ได้แค่นั้นเหมือนเดิมช่วงยุบหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรเหมือนเดิม
อืม อืม
ส่วนตัวระบบเบรกก็เป็น radial mount ด้านหน้าจานสามร้อยยี่สิบมิลเหมือนเดิมด้านหลังก็ไม่ได้มีเปลี่ยนอะไรนะครับมี
อืม อืม
เอ่อที่เห็นเนี่ยมีคาลิเปอร์เบรกสองอันเนี่ยคืออันนึงเป็นเบรกปกติส่วนอันนึงเป็นเบรกมืออยู่ข้างบนอย่างที่บอกไปว่าในตอนแรกต้นคลิปนะครับว่ารถคันนี้ที่อยู่กับเราเนี่ยมันเป็นตัวสี
อ่ะ
Special Edition
โจโกโบ
นะครับสี Special Edition เนี่ยจะเป็นสีเหลืองที่ออกโทนนีออน สีนี้ จะมาพร้อมกับราคาที่พิเศษกว่าปกติหน่อย
แพงกว่าเท่าไหร่
แพงกว่าตัวธรรมดาประมาณ ห้าพัน
ห้าพันเอง
เออ ห้าพัน เอาง่ายๆคืออ่ะพูดถึงตรงนี้แล้วราคาของตัวนี่ครับ New Honda x-adv 750 ปี สองพันยี่สิบห้า
อืม
ถ้าเป็นตัว
ทำไมทำไมเราเหน่อล่ะครับผม
ถ้าเป็นตัว Special Edition นะครับ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาท
คันนี้ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาท
ใช่ แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดา สี่แสนสามหมื่นสามพัน บาท
จุดต่างคือชุดสีแค่นั้นเลย
แค่นั้น แค่นั้น
อ้าวแต่จริงๆนะ เพื่อนๆที่เป็นสายลุยอาจจะชอบไม่ได้ชอบสีสด
อืม
เออ
เพราะสีธรรมดามันจะมีสีที่แน่จำแน่ๆจะมีสีออกซีเมนต์ แล้วก็สีครีมสีเบจเนี่ยอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ
สีเทา
สีเบจตรงนี้แล้วก็สีดำ
อ่าฮะ
เออ นั่นแหละนะครับ ก็
สีสายลุยว่างั้นเถอะ
แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ ส่วนตอนนี้ถ้าใครสนใจเท่าที่ลองถามข้อมูลกับ Honda มา
อืม
ร้อยคันแรกอะที่เขาบอกว่าจะแถมเสื้อพิเศษที่เป็นเสื้อ limited เนี่ยจะเต็มแล้ว
อืม
จะเต็มแล้ว และ
คือตอนพูดนี่อาจจะเต็มไปแล้ว
ใช่ คือเอาง่ายๆคือตอนที่คลิป
<laughs>
run เนี่ยอาจจะเต็มไปแล้วก็ได้
ก็ว่าง่ายดูคลิปปุ๊บชอบปุ๊บจองปั๊บนี่ก็อีกสองเดือนถึงจะรับรถ
ใช่ที่ผมพูดบ่อยๆไม่ใช่อะไร
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวคนนี้เขาน่าจะสั่งจองด้วยนั่นเองนะครับ
เอาไม่ถามกูเลย <laughs>
เอาว่าตอนนี้ข้อมูลทั้งหมดเราน่าจะพูดครบแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้เพิ่มเติม ก็ถามเข้ามาคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ส่วนการขี่เป็นยังไง เรายังบอกไม่ได้นะครับ ไว้เดี๋ยวพี่บอลซื้อเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราค่อยไปฟังกันตอนนั้นอีกทีนะ
ซื้อดีไหมครับผม
อุ้ยไม่ต้องถามคนนี้ไม่ใช่ผม
เอากูก็ต้องไปถามผบกูเหมือนกัน
นะครับ ใช่แล้วนะครับ ก็ไปถามเองแล้วกันคืนนี้เออเย็นเนี้ยเย็นเนี้ยไปถามเองแล้วกัน
ฮะ คืนนี้ ยังไม่ได้ส่งไปบอกเลย
เออ นั่นแหละ ดูเองแล้วกันนะครับ ส่วนตอนนี้ผมน่าต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ กับพี่บอลด้วย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กับเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ใช่ครับ น้องมีชื่อแล้ว ชื่อโจโกโบ
ไปเองแล้วกัน ไปละ สวัสดีครับ